สำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติประกาศเตือนหลายจังหวัดหลายอำเภอเสี่ยงน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากและดินโคลนถล่มช่วงวันที่ ยี่สิบสี่ถึงสามสิบ สิงหาคม สองห้าหกเจ็ด นี้ ภาคเหนือจังหวัดเชียงรายอำเภอเมืองแม่สายเชียงแสนเวียงแก่นขุนตาลพญาเมงรายเวียงชัยเทิงแม่ลาวจังหวัดเชียงใหม่อำเภอแม่อายเชียงดาวจังหวัดแม่ฮ่องสอนอำเภอเมืองปางมะผ้าปายขุนยวมแม่ลาน้อยแม่เสลียงสบเมยจังหวัดตากอำเภอเมืองท่าสองยางแม่ละมาดแม่สอดพบพระอุ้มผางจังหวัดลำปางอำเภอวังเหนืองาวจังหวัดพะเยาอำเภอเมืองแม่ใจภูซางปงเชียงคำจุนเชียงม่วนจังหวัดน่านอำเภอเมืองเฉลิมพระเกียรติปัวท่าวังผาเวียงสาทุ่งช้างเชียงกลางบ่อเกลือสองแควภูเพียงจังหวัดแพร่อำเภอเมืองเด่นชัยสองลองวังชิ้นจังหวัดสุโขทัยอำเภอเมืองศรีสัชนาลัยทุ่งเสลี่ยมศรีสำโรงจังหวัดอุตรดิตถ์อำเภอเมืองลับแลพิชัยทองแสนขันท่าปลาจังหวัดพิษณุโลกอำเภอชาติการนครไทยวังทองเนินมะปรางจังหวัดเพชรบูรณ์อำเภอเมืองหล่มเก่าหล่มสัก ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดเลยอำเภอนาแห้วเชียงคานด่านซ้ายปากชมจังหวัดหนองคายอำเภอเมืองสังคมศรีเชียงใหม่ท่าบ่อโพนพิสัยโพตากจังหวัดบึงกาฬอำเภอเมืองปากคาดบุงคล้าโซ่พิสัยเซกาบึงโขงหลงจังหวัดหนองบัวลำพูอำเภอเมืองศรีบุญเรืองโนนสังจังหวัดอุดรธานีอำเภอเพ็ญบ้านดุงหนองหานจังหวัดสกลนครอำเภอเมืองบ้านม่วงคำตะกร้าวานอนนิวาสสว่างแดนดินส่องดาวพันนานิคมจังหวัดนครพนมอำเภอเมืองบ้านแพงศรีสงครามท่าอุเทนนาว่าโพนสวรรค์ปลาปากธาตุพนมภาคตะวันตกจังหวัดกาญจนบุรีอำเภอเมืองสังขละบุรีทองผาภูมิศรีสวัสดิ์ไทรโยคด่านมะขามเตี้ยจังหวัดราชบุรีอำเภอสวนผึ้งบ้านคาจังหวัดเพชรบุรีอำเภอแก่งกระจานหนองหญ้าปล้องจังหวัดประจวบคีรีขันธ์อำเภอหัวหินปราณบุรีบางสะพาน ภาคตะวันออกจังหวัดนครนายกอำเภอเมืองปากพลีบ้านนาจังหวัดปราจีนบุรีอำเภอเมืองประจันตคามนาดีกบินบุรีจังหวัดจันทบุรีอำเภอเมืองมะขามขลุงแหลมสิงห์จังหวัดตราดอำเภอเมืองบ่อไร่เขาสมิงแหลมงอบคลองใหญ่เกาะกูด ภาคใต้จังหวัดระนองอำเภอเมืองกระบุรีละอุ่นกะเปอสุขสำราญจังหวัดพังงาอำเภอเมืองคุระบุรีตะกั่วป่ากะปงท้ายเหมืองจังหวัดภูเก็ตอำเภอเมืองกะทู้ถลางจังหวัดสุราษฎร์ธานีอำเภอเมืองคีรีรัตน์นิคมพุนพินพระแสงเวียงสะ จังหวัดนครศรีธรรมราชอำเภอเมืองลานสกาถ้ำพันราทุ่งใหญ่ จังหวัดตรัง อำเภอเมือง ปะเหลียน นาโยง กันตัง ห้วยยอด รัศดา วังวิเศษ จังหวัดพัทลุง อำเภอเมือง ปากพยูน กงหลา ศรีนครินทร์ ควนขนุน จังหวัดสตูล อำเภอเมือง ควนโดน ควนกาหลง ทุ่งหว้า มะนัง สำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติหรือสทนช.ประกาศเตือนพื้นที่อำเภอและจังหวัดเสี่ยงเหล่านี้ต้องระมัดระวังน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากและดินโคลนถล่มช่วงวันที่ ยี่สิบสี่ถึงสามสิบ สิงหาคม สองห้าหกเจ็ด นี้ครับ